ปิ้งตับจ้ะพี่น้อง แซ่บๆโลดปลาแรง ปิ้งตับปิ้งตับจ้ะพี่น้องจ้า สุกแล้วล่ะพี่น้อง นี่ มาเด้อมากินปิ้งตับ ตับหมูค่ะพี่น้อง ตับหมู ตับหมู หมูย่างจ้ะพี่น้องพอย่างหมู หมูสับเนาะพี่น้องเนาะหมูสับเขาเอามาเอามาย่าง เขามาปั่นเขาเอามาเสียบใหม่นะจ้ะพี่น้อง ควรอดเอาอยู่พี่น้อง ทำลายดะทำลายความหอม เอ้ยทำลายความอยาก ของหมกเพื่อนบ้านข้างๆ หอมไปฮอดพุ่น ไก่อยู่ ปิ้งสะโพกไก่จ้าพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้ามาแลงเหลือง เหลืองดีดีพี่น้อง เหลืองเอ้อเฮ้อ <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆโลดจ้าพี่น้องจ้า กับ ไปและจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง